หกับสกับากับ4นะครับผมคุณผู้ชมในวันนี้นะครับผมผมะอาทุกคนมาเลื้อนคนในแบบจุดพัดใจนะครับผมแล้ววันนี้แน่นอนผมจะล่องหนไปเกลียนคนนะครับผมในวันนี้เอาละความสนุกจะเป็นยังไงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง28ไลค์ด้วยนะครับความสนุกจะเป็นยังไง let's go มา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 ู้ชอบหลานเติมเกมโลบอกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า70,000 0คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะไม่ว่าการเติมโลบักแบบกิฟต์การ์ดเลทสุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในนททัี และยังมีไอดีไก่ตันวางจำาหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารู้ช็อปลับกดเกมพาสซะด้วยอ,อย่างเช่นทิงเลกซี่อนิเมะแอเวนเจอร์รวมถึงแบบสุดดังบล็อกฟู้ดโอ้โหสุดยอดเลยนะฮอรอย่าลืมน,นะครับถูกไวชัวต้องมารู้ชอ็อปลิงกอยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU ค o m k คู u สเปคเจ๋งๆภาพเกมเด้งๆจนต้องร้องว้าวครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทยจัดไปเลยครับ I have CPU ไอเอ,อ๋เวอะวปองเลยกูไม่ได้เปิดไอสัตว์ไอเปิดอ่ะ <c oughs> โอ้ยดีไอไม้โออพวกมึงจะรู้มากกันแล้วนะเฮ้ยห <c oughs> hey, มาโง,ง่มานั่งอยู่ตัวคนเดียวทำไมอ่ะอ๋อไม่มีใหม่สวัสดีครับน้องสาวอยู่ไหมครับสวัสดีครับ <c oughs> รอพี่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปแวน้น5 minutes later พี่จะพาหนูบินหนูเคยบินมาก่อนไหมน้องอิงพี่จะพาหนูบินนะ เลโอ้โหไอเจอผูได้เว้น้องอิงครับอันนี้น้องอิงสดหรือเปล่าครับสดครับอุ้ยแล้วเสียงน่ารักด้วยไงน้องอิงแล้วนี้หนูไปยืนทำไมตรงนั้นคนเดียวครับน้องอิงยืนเอลเคค่ะอ๋อยืนเคเอฟซีอยู่แล้วน้องอิงรับสมัครหวานใจอยู่ไหมครับน้องอิงตอนนี้ยังครับทำไมถึงไม่รับสมัครครับน้องอิงกระไปเจ็บอะไรหรือมาจ๊ะมีปัญหาเยอะครับหนูหนูหนูฟังจากเสียงพี่แล้วหนูคิดว่าพี่เป็นคนเจ้าชู้ไหมครับก็พอสมควรอ้าว ไม่น้องเองพูดกับเพออย่ยังไงล่ะอย่าว่าอย่างนู้อย่างนี้นะ คือเราอาจจะแบบเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วพี่พี่ขออะไรอย่างนึงได้หรือเปล่าอ่ะขอมาเลยครับเฮ้ยแป๊บนึงนะไอตัวเขียวแน่จริงก็ออกมาไต่ก็ได้เอาอะไรครับอะไรโอ้แอมินก้นเลี้ยนอ่ะชอบจันน้องอิงครับอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับวันนี้เราอาจจะแบบเป็นโอกาสเดียวที่เราได้เจอกันแล้วก็เป็นอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วน้องอิงน้องอิงพี่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมขอมาเลยครับสัญญาก่อนว่าจะได้ห้าสิบห้าสิบน้องอิงพูดว่าจุ๊บมาให้ฟังหน่อยได้ไหมครับได้ครับ วุ้ได้จริงเหรอ้ยว้าวน่ารักเป็นป้าเลยน้องเอิงพี่ชายหนูเป็นเลโก้แบบพี่นี่คือการตอบแทนจากพี่ไงน้องอิงเลโก้ฉันหวังว่าเซิร์ฟที่ฉันกำลังจะเข้าต่อไปนี้น่ะจะมีคนเลื้อนอยู่นะและฉันมาแล้วยังไงละเอ๋อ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 คนดังคนดังใหญ่ใ่่ เลโก้แหละเลโก้ไดแหละคนดังแหละบิการขอลายเซ็นหน่อยค่ะคนดังมึงมั่วไปว้นางเนี่ยอยู่แถวนั้นบิ๊กการขอลายเซ็นหน่อยครับอยากเอาแบบไหนเลยล่าครับน้องสาวน้องสาวน้องสาวเคยบินไหมครับแบบว่าบินได้เลยครับไม่ไม่เคยค่ะอยากบินเปล่าอยากค่ะเป็นตกคนเลยแล้วน้องจะลงไงเดี๋ยนะตกใจไหมมีตกใจมากกว่านี่น้องชายน้องสาว แมงใครเนี่ยไอ้ไอ้เอ้ยกูอยากโดนแมงวันกระทืบอ่ะกูอยากโดนแมงวันอุ้ยงอู้งกระทืบอ่ะเขาจำพี่ได้พี่เขาจำพี่ได้เฮ้ยไพ่สวนยังไงเฮ้ยไพ่สวนขึ้นหลังมาเด้เฮ้ยไพ่สวนน้องจู่จู่มันก็แหลกหรือเปล่าวะทำไมของพี่จู่จู่มันก็แหลกวะเฮ้ยของผมก็แหลกเหมือนกันทับทับรีจอยเลยทับรีจอย Five minutes later โอ้ยแหลกเหมือนเดิมมันต้องมีคนทำอะไรแน่เลยอ่ะมันต้องมีคนใส่สภาพตัวดีอยู่ยังไงล่ะ ไพ่สวนมันยังอยู่ปะวะอ่ะพี่พี่พาคนนั้นไปไหนแล้วพี่ไพ่สวนมันหายไปไหนไม่รู้ไอ้ไพ <c oughs> ่สวนอยู่ที่นั่นไพ่สวนพี่ทับรีจอยแล้วแม่งไม่หลุดมันมันมันยังไม่หายแหลกเลยว่ะมันไม่หายพี่เฮ้ยไพ่สวนพี่จะพี่จะอุม้มเราเดี๋ยวพี่จะพาเราไปกลางวงล้อมตรงนั้นแล้วเราก็พูดเลยนะบอกว่าเฮ้ยพวกม<ๆ>ึงอะพวกมึงตายอะไรเงี้ยโอเคปะโอเคพี่โอเคพี่สัญญาวพี่จะอยู่กับเราไอ้ลุยสวัสดีไอ้พวกพัตายไอ้สวนไอ้สวนเอ้ยไพ่สวนไอ้ไพ่สวนกูให้หมดไอ้

ไปลงเซิร์ฟไปปล่อยปล่อยให้มันระแวงต่อไปอู้โอ้ยเจมมี่บราวน์อ๋อไมกอดผมรักไม่ใหญ่ครับผมรักไม่ใหญ่ครับเขาหลงหัมาผมอยากโดนทั้งหมดนี่แหละครับเดี๋ยวคุณจะโดนผมล้อด่าก่อนครับได้บอลต่อผมเขาอยู่ไหนผมไม่เห็นเขาอ่ะพี่จะอยู่ตรงนี้เสมอขอถ่ายรูปด้วยคนได้ไหมอ่ะนี่เลยอ๋ออ๋ยอ้ยอะอะ ใจเย็นเป็นอูแรน้องเดี๋ยวเจอตอกเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดแต่ถ้าเรื่องตอกอันนี้ไม่ตลกนะครับตอกหมดไม่สนลูกใครโอ้ยพี่ทำคลิปปะเนี่ยพี่ทำคลิปอยู่ใช่ครับใช่หรอไม่ใช่พี่ล้อเล่นพี่ไอร์ทำอะไรอะพี่เจอกันน้องชายอันนี้เราเป็นผู้ชายนี่หว่าไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่อะ็อช่ไงพี่โอ้เอาไปส่งแบบเฮ้ยเอาแม่ใหญ่มีดุนมาส่งไว้น้องตอนนี้ผมมีโอ้ my god อ๋อ เฮ้ยไปสวนนายหมดมาแล้วนายหนูเราขอเราบักดีนายหยุดะ้วยอะไรหยุ่ด้วรล่องหนนายเราขอเราบักดีเราไม่มีเราบักนายนายเอ๋นายเราเป็นต <apps> ่อนายมวยเล่ควายไไกลด้วยเอ๋นั่นดิไอเอ๋เอ๋ขอทานขอเราบักไม่นแม่มวยไก่คนนี้ดีกว่ามิงตามไม่ทันกูขับรถเอ็น้องเฮ้ยเราจะต้องไปเลื้อนอ้นั่นอีกรอบนึงเว้ยพี่จะขับลงไปปุ๊บไปสวนจัดมันเลยนะโอเคป่ะบนเลยเอ๋อย่างเงี้ยโอเคป่ะพวกมึงจะตั้งรงนรกอย่างนั้นอ่ะไอ้ไปสวนจัดไป ไอ้คนไอ้กวนไงไอ้เด็กแวนไม่ง่อยไม่ตลกจัดน้องสาวพูดจุ๊บโง่ฟังหน่อยได้ไหมเอ้ยไม่ได้ไงไอ้ส่วนรอพี่ตรงนี้ได้เลยพี่พอเพียงขึ้นหลังพี่มาเดี๋ยวพอเพียงเข้าไปหาไอ้เออคนเมื่อกี้นั้นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวพี่พาวิ่งโอเคป่ะได้เลยบแล้วมึงเป็นหอโ้ เขาไว่อยู่มังพี่ก็มันเอ๋อไงนายเราโดนด่าใช่เหรอไอ้กีต้าร์แกเหรไอ้กีต้าร์นั่นมันด่าเราเราจะสตาร์มันแบบนี้แหละนายเอาเลยเฮ้ยเดี yeah. mm ๋ยวมันก็ท็อกซิ่กับเราบังนะก็ชังมันสิเอาปิดปิดไมค์ไปแล้วรำคาญจัดเลยจริงไอ้ dbc นายรถในฝันนายคืออะไรเอาอยากได้ลิมูซีนรถยาวเหรอใช่เพราะว่าเราจะได้เอาสาวเลโก้แล้วขึ้นรถให้หมดยังไงล่ะเออจริงล่ะจริงแล้วจริงเองแล้วเดี๋ยวเราไปหาสมาชิกสาวเลโก้บนลิมูซีนแล้วก่อนนะ ได้ยินเสียงปืนมาจากทั้นั้นไอ้ยมึงตามหาคู่เหรอไอ้เรือนนั่นโดนสตาร์บไอ้เรือนโดนสตาร์บแบคู่คู่โคทุเรศดีป่ะริงครับไอ้ไอ้ผมแดงมึงดีไอ้ที่เอ้ยผมแดงไอ้ทุเรศแบบอยากโดนคนผมแดงกระทืบแบบกระทืบอบบแบบกระทืบเออกระทืบเลยเสียงใครวะเออเสียงวะใครวะจริง เสียงไอ้ผมแดงโคตรเลือนอ่ะเอออจริง uh oui, ่ะโคตรเสียวโคตรเสียวโอ้ยแล้วผมแดงด้วยอย่าบอกว่าเราไอ้ตัวเขียวหัวขาวไอ้กูไอ้คนชื่อไอ้คงเสียงช้างเหรอช้างมันเลือนนะแบบใช่ครับผมช้างเลือนใช่ครับผมไอ้คง สี่ห้าห้ามั่วแล้วครับมั่วแล้วครับไอช้างเลือนผมไอคงสี่ห้าห้าผมช้างน้อยครับยำยำมะครับเมี่ยมันกับเมี่ยมกับเมี่ยมกับเมี่ยมกับไอช้างเลื้อนไอช้างเลือนยำยำช้างเลือนใครสวนที่นี่มีช้างเลือนทำไงดีแกามาเลยท่านไม่ช้างในพิพิธภัณฑ์นีกว่าไอช้างตกมันจิ้มมาเลยจิ้มมาเลยจิ้มมาเลย ช้างหายช้างหายช้างดำหายไอ้ควงช้างตกมันหายไปไหนอ่ะสุดหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับสุดหล่อทำอะไรอยู่ครับผมผมอฮ้ยพอออกมาแล้วเรารักเลโก้แต่เรารักกุ้นนะนายเป็นเกย์เปล่าเป็นเกย์เธอเออเฮ้ยวันนีพิกงอ ไม่เมมเบอร์ชิปเป็นดาวกูเมมเบอร์ชิปเป็นดาวอะไรน้องมั่วแล้วเธอฉันไม่ใช่ปรมาจารย์ลมบอกสมิสาวอร์ปรมาจารย์ลมบอกอะไรนี่มันเซิฟจุดพักใจน้องกูขี้ทางวันกูตายทางวันน่ะมึงเอาขี้กูจะจับคนรวมให้หมดมันเป็นอะไรอ่ะกระเทย5 minutes later

ไอ้สวนโดนอะไรอ่ะโดนพวกโรกจิตไล่ขอพรคลิปจบแล้วในพักงออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะไปละตุ้ม